สวัสดีครับสำหรับ หวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะ นี่ของเราเริ่มต้นก็ใส่เลยครับ เรามีสองสูตรนะสูตรหนึ่งสูตรสองเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีแสงแวบๆนิดนึงนะครับ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับจับตัวเลขแล้วได้ ชุดนี้ออกมานะครับนี่ครับ ที่วงๆนี่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะฮะตัวเลขที่ได้ก็คือตั้งตรงกลางที่สามแปดนะครับ หกเจ็ดหนึ่งสามแปดนะแล้วก็จับขึ้นลง ขึ้นหน้าลงหลังนะครับซ้ายขวา ได้เป็นสิบตัวนะครับเออไม่ใช่เก้านะครับเก้าชุดเก้าตัวนะ หนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดสามศูนย์สามเก้าสามเจ็ดสามหกนะครับ นี่นะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยครับจับมาแล้ว ตัวเด่นก็คือสองศูนย์ห้าหกนะ นี่ก็จับรวมกันแล้วได้เจ็ดตัวนะครับตัวชุดวินนะเจ็ดตัวเลย ที่หนึ่งนะครับนี่ครับตามนี้เลยนะฮะ นะเดี๋ยวจะสรุปให้ดูให้ชมนะครับว่า ผมวิเคราะห์ได้ตัวไหนนะครับ นะครับอันนี้คือสูตรที่สองครับไอ้วงกลมนี่คือสูตรหนึ่งสูตรสองชนกันนะฮะ ชนกันสามตัวนะเจ็ดสามหกสามศูนย์สามนะครับ นี่ครับสามศูนย์สามหกสามเจ็ดนะ นะครับ ส่วนสามตัวเราเลือกที่จะใช้ตัวนี้นะครับ สองห้าหนึ่งเจ็ดหกสามนะครับ และชุดนี้ตรงนี้นะครับสองห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดหกสามนะครับ ศูนย์ห้าหกก็ ช่วงนี้นะฮะ นะ นะมาดูชุดสรุปนะครับสรุป สรุปแล้วได้ตัวนี้นะครับ สรุปออกมาแล้วครับ จากทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมดสิบ สิบตัวแยกบนล่างให้นะฮะนี่ฮะ ล่างเป็นสามเจ็ดนะครับ เด่นบนคือห้าหนึ่งนะครับ ส่วนภายในไม่ต้องไปชมนะครับเอาผลลัพธ์ดีกว่านะครับ เพราะสูตรค่อนข้างที่จะตีกันมาหลายๆสูตรนะครับจับมาชนกันนะ ส่วนสามตัวเราเลือกที่จะใช้ตัวนี้นะครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง แล้วก็ สองห้าหนึ่งนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งและสองห้าหนึ่งนะครับ เอาไว้พิจารณานะครับเอาไว้พิจารณาดูนะครับ โอเคครับส่วนคลิปนี้ต้อง จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ นะโอเคครับส่วนวันนี้ต้องไปแล้วนะครับขอทุกคนทุกท่านโชคดี พบกันใหม่งวดหน้าสวัสดีครับ